สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิว oil นะคะ ซึ่งมีมานานมากแล้วนะ แต่ว่าด้วยความที่เป็น Chanel นะคะ เขาจะผลิตน้อยแล้วเขาใช้ส่วนผสมเนี่ยค่อนข้างหายากมาก เพราะฉะนั้นน่ะคุณลูกค้าจะแบบ โอ้โห เจอแบบนานๆทีอ่ะปีสองปีเขาจะหลุดมาทีนะคะ ซึ่งอันนี้จะขอให้ดูเลยว่าจริงๆมันเต็มขวดนะคะ แต่ว่าใช้ไปแล้วแล้วก็แบ่งไปแล้วค่อนข้างเยอะนะ <laughs> ก็เลยจะเหลือประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัว number five นะคะ ซึ่งกลิ่นเนี่ยบอกตรงๆเลยว่าเหมือนกันกับตัวน้ำหอมเลย น้ำหอมของ number five เลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบนั้นเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็น oil นะคะ ไม่ใช่เจลนะคะ เป็น oil ซึ่งมันจะทำหน้าที่ในการบำรุงผิวให้ความชุ่มชื่นอะไรเงี้ย ก็ตามนิยามของ oil นะคะลูกค้า เวลาทาลงผิวก็จะค่อนข้างมันนิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้ทาตอนที่อาบน้ำเสร็จแล้วแล้วผิวหมาดๆนะคะ อันนี้ใครผิวแห้งแล้วก็อยากให้มีความตัวหอมแบบ หอมแบบมีคลาส หอมแบบคลาสสิก หอมแบบหอมผู้ดี หอมแบบแพงแบบหรูหรา ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ number five นะคะ กลิ่นเดียวกับน้ำหอมนะคะ ย้ำเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากให้ฉีดน้ำหอมแบบทนมากยิ่งขึ้นนะคะ ติดทนทั้งวันไปเลยจ้ะแม่อะไรเงี้ย แนะนำให้ทาตัว oil ของ number five ก่อน แล้วก็ค่อยไปฉีดน้ำหอมเพิ่มเติม มันจะเพิ่มความเอ่อความความเข้มข้นนะคะของน้ำหอมให้ตัวเนี้ยได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ตามนั้นเลยนะคะ แล้วก็ ไม่ลืมนะคะ Coco ของเรานะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวเด่นตัวดังตัวที่แบบ อื้อหือ คุณลูกค้าเชื่อปะว่าตัวเนี้ยค่ะ กี้รอเขามาประมาณ สอง ปี คือก่อนหน้านี้ออกมาแล้วนะ เคยผลิตออกมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าด้วยความที่วัตถุดิบหายาก แล้วก็ด้วยความเป็น Chanel ที่บอกไปว่าเขาจะค่อนข้างปล่อยของยาก คือปล่อยปุ๊บให้ติดใจ แล้วก็หายไปเลย หายไปเลย ไม่ผลิตจ้านะคะ แล้วก็นู่นอ่ะ จะมาอีกทีตอนที่เขาอยากจะทำ <laughs> ซึ่งตัวนี้ก็ได้มาแล้ว อันนี้ หกสิบห้า ก็คือเนี่ย เพิ่งจะ เพิ่งจะมาตอนช่วง เอ่อ ต้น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 พฤศจิที่ผ่านมานะคะ ก็มีการปล่อยออกมาบ้างแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มขาดอีกเรียบร้อยแล้ว เพราะว่า เอ่อ ส่วนผสมบางตัวของตัวนี้ค่ะ มันนำเข้าจากฝรั่งเศสเป็นหลักนะคะ มันจะ จะพูดยังไงดี มันใช้ในการนำมาผลิตอ่ะ ค่อนข้างยากและลำบากมากๆเลยนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ ใครที่ฝากไว้สำหรับใครที่อยากลองก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ย มันจะไม่มี shimmer นะคะ มันจะไม่มี glitter แบบ number five ตัวนี้ อันนี้มันจะมีความทองทองนะคะ มันจะมีความทองทอง มีความ glow อ่าเนี้ยเวลาทาลงไปมันก็จะมีความแบบความทองที่ผิว แต่ตัวเนี้ยไม่มีนะคะ ไม่มีเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบ oil แบบปกติ กลิ่น Coco Mademoiselle เลยนะคะ เป็นเป็นกลิ่นเดิมเลยแต่ว่าเป็น oil สำหรับคนที่ไม่อยากใช้น้ำหอม แต่อยากให้ตัวหอมก็เอาตัวเนี้ยไปทานะคะ ก็จะเพิ่ม texture ของเอ่อของผิวของของความหอมได้ดีมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ถามว่าตัวนี้กับน้ำหอมตัวไหนทนกว่ากันก็ต้องเป็นน้ำหอมนะ แต่ว่าถ้าเวลามันลงผิวอะค่ะ มันจะมีความนุ่มความละมุนค่อนข้างมากกว่าตัวน้ำหอมมากพอสมควรเลยนะคะ ก็ถ้าใครที่เบื่อน้ำหอมแต่อยากให้ตัวหอมก็เอา oil ไปทาก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำหอมก็ได้ แต่ว่าถ้าอยากให้มันหอมเพิ่มมากขึ้น ก็สามารถฉีดน้ำหอมเพิ่มเติมกับตัวนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ถ้าทาตอนนอนหรือว่าทาตอนเย็นอาบน้ำเสร็จแล้วทาทาผิวไปเลย แล้วก็ ไปเข้านอนอย่างเงี้ยคือ หอมติดผ้านวมเลยนะลูกค้าหอมแบบหอมมากเลยอะคือแบบแฟนแฟนอยู่ข้างๆที่กอดอยู่คือแบบคือกอดไม่บ่อยอะเอออันนี้คือหอมมากแล้วเวลาที่เขาลงผิวอะค่ะมันจะมีความ soft กว่าน้ำหอมค่อนข้างมากเลยนะคะอันนี้ก็ มีค่อนข้าง limited มากและมีจำกัดมากนะคะหมดแล้วก็เหมือนเดิมหมดเลยนะคะก็อันนี้ก็ไม่อยากจะพูดถึงเขาค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าแบบมันหายากมากจริงๆนะคะแต่ว่าก็รีวิวให้ว่ามันต่างกับน้ำหอมมากไหมอะไรเงี้ยส่วนตัวคิดว่า ในเรื่องของกลิ่นอะไม่ต่างมากนะคะกลิ่นเดิมแต่แค่มันจะมีความนุ่มมากขึ้นมีความ soft มีความละมุนมากขึ้นเวลามันลงผิวนะคะซึ่งอันนี้กี้ชอบมากเลยคือพอเป็นน้ำหอมอะตัวนี้กี้ไม่กี้เฉยๆนะคะถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แล้วก็เอ่อโอเคกับความหอมของเขาแต่ว่าพอมันเป็นพอมันเป็น oil อะแล้วกี้รู้สึกว่ากี้ชอบมากขึ้นมากๆเลยแล้วก็ใช้ทุกวันแล้วก็ใช้บ่อยขึ้นเพราะด้วยความที่มันติดผิวแล้วมันก็มัน soft มันนุ่มมันมันมีความคลาสสิกแล้วแบบมันมีความแพงมันมีความนุ่มเข้าไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เลยตัวนี้ใครที่แบบใครที่เบื่อ Coco ก็มาลองตัว Number Five ดูนะคะก็สองตัวนี้เป็น oil นะคะแต่ว่าอย่างที่แจ้งไปว่ามีจำกัดมากๆเลยนะ